โดยอย่างแรกนะคะแม่แอมก็เตรียมในส่วนของ สมุดนะคะ คู่มือจดทะเบียนรถนะคะ หรือถ้าหากใครยังไม่มีเล่มนี้นะคะ ก็สามารถใช้เป็นสำเนา สวัสดีค่ะ แม่แอมค่ะ iAmp Diary ค่ะ อาทิตย์นี้นะคะ แม่แอมก็ตั้งใจนะคะว่าจะนำรถนะคะไปต่อภาษีรถยนต์ประจำปีนะคะ เพราะว่ารถภาษีรถยนต์ของแม่แอมเนี่ยหมดไปตั้งแต่เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ ซึ่งก็ยังไม่มีเวลาไปทำเรื่องต่อภาษีเลยนะคะ และเนื่องจากว่าในปีนี้นะคะ รถยนต์ของเราเนี่ยก็คือมีอายุการใช้งานมาแล้วเนี่ยครบ 7 ปีแล้วนะคะ ซึ่งตามพระราชบัญญัติรถยนต์นะคะ ปี 2522 นะคะ ก็ได้มีการระบุเอาไว้นะคะว่ารถยนต์ที่มีการใช้งานครบ 7 ปีนะคะ โดยนับตั้งแต่วันที่จดทะเบียนครั้งแรกนะคะ จนถึงวันสิ้นอายุภาษีประจำปีนั้นนะคะ จะต้องมีการนำไปตรวจสภาพก่อนที่จะนำไปต่อภาษีได้นะคะ อย่างรถของแม่แอมนะคะ เราได้มีการจดทะเบียนครั้งแรกก็คือวันที่ 14 พฤษภาคมนะคะ 2558 นะคะ ถ้าหากเรานับไปอีก 7 ปีนะคะ รถของเราเนี่ยก็จะต้องมีการตรวจสภาพนะคะ ก็คือ ในวันที่สิ้นอายุภาษีประจำปีนั้นๆนะคะ ก็คือวันที่ 14 พฤษภาคม ปี 2565 นะคะ นั่นก็คือปีนี้เองนะคะ โดยที่แม่แอมนะคะ จะต้องนำรถไปตรวจสภาพก่อนนะคะ ก่อนที่จะนำไปต่อภาษีได้นะคะ โดยวันนี้นะคะ เราก็จะมาเตรียมเอกสารนะคะ แล้วก็มาดูเพิ่มข้อมูลนะคะ ว่าเหตุใดนะคะ ว่าทำไมเราถึงจะต้องนำรถที่มีอายุสภาพการใช้งานครบ 7 ปีแล้วเนี่ย ไปตรวจสภาพก่อนที่จะนำรถไปต่อภาษีได้ วันนี้แม่แอมก็ได้นำข้อมูลดีๆนะคะ มาแชร์ให้กับเพื่อนๆได้รับฟังกันด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปรับฟังกันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ ทำไมเราต้องนำรถไปตรวจสภาพก่อนเสียภาษี เพื่อนๆรู้ไหมคะ รถที่เราจะนำมาวิ่งบนท้องถนนได้นะคะ ก็จะต้องเป็นรถที่มีสภาพมั่นคงนะคะ แข็งแรง มีลักษณะ ขนาดและเครื่องอุปกรณ์ส่วนควบของรถ ถูกต้องตามที่กำหนดไว้ในกระทรวงนะคะ การตรวจสภาพรถนะคะ ที่มีอายุการใช้งานครบ 7 ปีแล้วเนี่ย ก็เพื่อความปลอดภัยของผู้ขับขี่นะคะ ผู้โดยสาร ผู้ขับขี่รถคันอื่นๆนะคะ คนเดินถนน รวมทั้งสภาพแวดล้อมต่างๆนะคะ โดยรถนะคะที่อยู่ในข่ายต้องตรวจสภาพรถก่อนเสียภาษีประจำปีนะคะ ก็จะได้แก่รถตามกฎหมายนะคะ ว่าด้วยการขนส่งทางบกทุกประเภทนะคะ โดยไม่จำกัดอายุการใช้งานนะคะ และรถตามกฎหมายนะคะ ว่าด้วยรถยนต์นะคะ ประเภทรถยนต์นะคะ ก็จะเป็นดังนี้ค่ะ 1 นะคะ รถยนต์นั่งส่วนบุคคลนะคะ ไม่เกิน 7 คนนะคะ ที่มีอายุการใช้งานครบ 7 ปีขึ้นไป 2. รถยนต์นั่งส่วนบุคคลนะคะ เกิน 7 คน ที่มีอายุการใช้งานครบ 7 ปีขึ้นไป 3 นะคะ รถยนต์บรรทุกส่วนบุคคลนะคะ ที่มีอายุการใช้งานครบ 7 ปีขึ้นไป 4 นะคะ รถจักรยานยนต์นะคะ ที่มีอายุการใช้งานครบ 5 ปีขึ้นไปค่ะ แต่เรานะคะสามารถนำรถนะคะไปตรวจสภาพล่วงหน้าได้นะคะ ไม่เกิน 3 เดือนนะคะ ก่อนถึงวันสิ้นอายุภาษีประจำปีค่ะ แล้วเราจะนำรถยนต์นะคะ ไปตรวจที่ไหนได้บ้างคะ โดยสถานที่นะคะที่เราจะสามารถนำรถไปตรวจสภาพรถยนต์ได้ก็จะมีดังนี้ค่ะ 1 นะคะ รถที่จดทะเบียนตามกฎหมายนะคะ ว่าด้วยการขนส่งทางบกทุกประเภทนะคะ เจ้าของรถนะคะ จะต้องนำไปตรวจสภาพที่สถานตรวจสภาพรถเอกชนนะคะ หรือตรอ.ค่ะ ที่ได้รับอนุญาตจากกรมการขนส่งทางบก หรือหน่วยงานของกรมการขนส่งทางบกก็ได้ค่ะ 2 นะคะ รถที่จดทะเบียนตามกฎหมายว่าด้วยรถยนต์นะคะ ประเภทรถยนต์นะคะ ส่วนบุคคล และรถจักรยานยนต์นะคะ ต้องตรวจสภาพกับสถานตรวจสภาพรถ ของเอกชนเหมือนกันค่ะ หรือตรอ.เหมือนกันนะคะ ที่ได้รับอนุญาตจากกรมการขนส่งทางบกเท่านั้นค่ะ อัตราค่าตรวจสภาพรถนะคะ ที่สถานตรวจสภาพรถเอกชนนะคะ หรือตรอ.นะคะ อันนี้ก็จะเป็นอัตราเดียวกันทั่วทั้งประเทศเลยนะคะ โดยรถจักรยานยนต์นะคะ จะอยู่ที่คันละ 60 บาทค่ะ รถที่มีน้ำหนักเปล่าไม่เกิน 2,000 กิโลกรัมนะคะ คันละ 200 บาทค่ะ รถยนต์ที่มีน้ำหนักเปล่าเกิน 2,000 กิโลกรัมนะคะ คันละ 300 บาทค่ะ หากเราตรวจสภาพรถผ่านนะคะ สถานตรวจสภาพรถเอกชนเนี่ยหรือตรอ.นะคะ จะออกใบรับรองการตรวจสภาพรถนะคะ แบบตามที่กรมการขนส่งกำหนดนะคะ แต่หากพบว่ารถไม่ผ่านเกณฑ์การตรวจสภาพนะคะ สถานตรวจสภาพเนี่ยก็จะแจ้งให้เราทราบนะคะ เพื่อนำรถไปแก้ไขข้อบกพร่องก่อนนะคะ แล้วจึงนำมาตรวจสภาพรถใหม่อีกครั้งนะคะ ที่ตรอ.เดิมนะคะ อีกภายใน 15 วันนะคะ แต่อาจจะเสียค่าตรวจสภาพรถครึ่งหนึ่งนะคะ ของค่าบริการเดิม แต่ถ้าหากเรานำรถมาตรวจสภาพเกิน 15 วัน หรือว่านำไปตรวจสภาพรถที่ตรอ.อื่นนะคะ เราก็จะเสียค่าตรวจสภาพรถในราคาเต็มเหมือนเดิมเลยนะคะ ส่วนรถที่สถานตรวจสภาพรถเอกชน หรือตรอ.นะคะ ไม่สามารถรับตรวจสภาพได้นะคะ ก็จะมีนะคะ 1. รถที่เปลี่ยนสี หรือเปลี่ยนแปลงตัวรถ หรือส่วนใดส่วนหนึ่งของรถให้ผิดไปนะคะ จากรายการที่จดทะเบียนไว้ในสมุดคู่มือจดทะเบียนนะคะ เช่น เปลี่ยนเครื่องยนต์ เปลี่ยนลักษณะรถ เปลี่ยนชนิดน้ำมันเชื้อเพลิง เป็นต้นค่ะ 2. รถที่มีปัญหาเกี่ยวกับเลขตัวรถหรือเลขเครื่องยนต์ เช่น ไม่ปรากฏตัวเลข ตัวเลขชำรุด หรือมีร่องรอยการแก้ไข ขูดลบ หรือลบเลือน จนไม่สามารถตรวจสอบความถูกต้องได้ 3. รถที่เจ้าของนะคะได้แจ้งการไม่ใช้ชั่วคราวนะคะ หรือแจ้งการไม่ใช้ตลอดไปไว้ค่ะ 4. รถที่มีเลขทะเบียนเป็นเลขทะเบียนรุ่นเก่านะคะ เช่น กท-00001 นะคะ หรือ กทจ-0001 เป็นต้นค่ะ ซึ่งรถดังกล่าวนะคะ ต้องเปลี่ยนทะเบียนรถใหม่นะคะ เมื่อมีการนำมาเสียภาษีประจำปีค่ะ 5. รถที่มีปัญหาเกี่ยวกับการถูกโจรกรรมแล้วได้คืนค่ะ 6. รถที่ได้สิ้นอายุภาษีประจำปี ขาดต่อทะเบียนเกิน 1 ปีไปแล้วค่ะ เมื่อเรานำรถไปตรวจสภาพรถนะคะ ที่สถานตรวจสภาพรถเอกชนเนี่ย เขาจะตรวจอะไรให้เราบ้างนะคะ โดยการตรวจสอบรถเบื้องต้นนะคะ จะต้องมีการตรวจสอบนะคะ ข้อมูลนะคะ ให้ตรงกับในคู่มือจดทะเบียนรถของเรานะคะ โดยการตรวจสอบรถดังนี้นะคะ 1 นะคะ การตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลรถนะคะ เช่น แผ่นป้ายทะเบียนรถนะคะ ลักษณะรถ หมายเลขตัวถัง เลขเครื่องยนต์ค่ะ 2. ตรวจสภาพของตัวรถ ตัวถัง สี อุปกรณ์ด้านความปลอดภัยนะคะ ว่าพร้อมใช้งานมากน้อยเพียงใด เช่น พวงมาลัยที่ปัดน้ำฝน เป็นต้นค่ะ 3. ตรวจสอบการทำงานของระบบบังคับเลี้ยวนะคะ ระบบเบรก ว่าสามารถใช้งานได้ปกติหรือไม่ค่ะ 4. ทดสอบการทำงานและประสิทธิภาพของระบบเบรกทุกชิ้น ให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานค่ะ 5. ตรวจสอบวัดโคมไฟหน้าทิศทางของการเบี่ยงเบนของแสง 6. ตรวจสอบวัดค่า CO นะคะก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์นะคะ ค่า HC นะคะก๊าซไฮโดรคาร์บอนสำหรับรถยนต์ส่วนบุคคลไม่เกิน 7 ที่นั่งค่ะ 7. การตรวจวัดเสียงรถนะคะ ต้องไม่เกิน 100 เดซิเบลค่ะ 8. เครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ต้องตรวจวัดควันดำนะคะ ระบบการกรองต้องไม่เกิน50%และระบบความทึบแสงนะคะ ต้องไม่เกิน45%ค่ะ 9. รถยนต์ที่ติดแก๊สนะคะ ต้องมีการตรวจทดสอบเช็คตามข้อ ตลอดจนท่อและอุปกรณ์แก๊สทั้งระบบนะคะ ว่าสมบูรณ์พร้อมใช้งานหรือไม่นะคะ โดยถังแก๊สนะคะ จะต้องมีอายุไม่เกิน 10 ปีนะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะ แม่แอมก็ได้ทำการเตรียมเอกสารนะคะ เพื่อที่จะนำรถของเราเนี่ยไปตรวจสภาพรถเรียบร้อยแล้วนะคะ โดยอย่างแรกนะคะ แม่แอมก็เตรียมในส่วนของ สมุดนะคะ คู่มือจดทะเบียนรถนะคะ หรือถ้าหากใครยังไม่มีเล่มนี้นะคะ ก็สามารถใช้เป็นสำเนา แบบนี้ก็ได้นะคะ นี่แบบนี้นะคะ แล้วเราก็นำรถที่เราจะไปตรวจสภาพรถนะคะ ไปด้วย แล้วก็ 3 นะคะนำในส่วนของ ค่าบริการนะคะ ในการตรวจสภาพรถนะคะ ที่สถานตรวจสภาพรถเอกชนนะคะ หรือตรอ.นะ อย่างรถจักรยานยนต์หรือรถมอเตอร์ไซค์นะคะ ก็ราคา 60 บาทต่อคันนะคะ ในส่วนของรถยนต์นะคะ ที่มีน้ำหนักไม่เกิน 2,000 กิโลกรัมนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 200 บาท แล้วก็รถยนต์นะคะ ที่มีน้ำหนักเกิน 2,000 กิโลกรัมนะคะ ก็ค่าตรวจก็จะอยู่ที่ประมาณ 300 บาท โดยค่าบริการการตรวจเนี่ยก็จะใช้เป็นราคาเท่ากันทั่วทั้งประเทศเลยนะคะ สถานที่ตรวจสภาพตรอ.ก็จะคิดราคา เท่ากันทั่วทั้งประเทศเลยนะ และหลังจากที่เราได้นำรถนะคะ ไปตรวจที่สถาน ตรวจสภาพรถนะคะ ที่ตรอ.เรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะนำรถไปต่อภาษีรถยนต์ประจำปีได้นะคะ เราก็อย่าลืมซื้อพรบไปด้วยนะคะ ซึ่งแม่แอมนะคะ ก็ได้ทำการซื้อพรบฉบับนี้เอาไว้ตอนที่เราต่อภาษีรถไปพร้อมกันแล้วนะคะ นี่นะคะ หน้าตาของพรบนะ ก็จะเป็น แบบนี้นะคะ นี่แบบนี้นะคะ เวลาเรานำไปต่อภาษี ที่สำนักงานขนส่งเนี่ย เจ้าหน้าที่นะคะ เขาก็จะดึงเอกสาร ด้านล่างนี้ออกไปนะคะ พร้อมกับ เอกสารที่เราต้องไปยื่นที่สำนักงานขนส่งนะคะ ในการที่จะนำไปต่อภาษีรถยนต์นะคะ หรือถ้าหากใครนะคะ ไม่ได้ซื้อพรบไว้ตั้งแต่ตอนที่ต่อประกันภัยรถยนต์นะคะ ที่สถานตรวจสภาพรถของเอกชนนะคะ หรือตรอ.เนี่ยเขาก็มีขายพรบด้วย ยังไงก็ลองสอบถามดูนะคะว่าในแต่ละที่เนี่ยเขามีพรบของที่ไหนขายอยู่บ้างนะคะ ก็พรบก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ในส่วนของคลิปนี้นะคะ แม่แอมก็ได้มาเตรียมเอกสารนะคะ ในส่วนของการก่อนที่จะนำรถนะคะ ไปตรวจ สภาพรถนะคะ ที่ตรอ.นะ ก็คลิปต่อไปนะคะ แม่แอมก็จะพาเพื่อนๆนะคะ ไปนำรถนะคะ ไปตรวจ สภาพรถนะคะ ที่ตรอ.ด้วยกันเลยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้แม่แอมด้วยนะคะ ถ้าคิดว่าคลิปนี้นะ มีประโยชน์นะคะ ครั้งต่อไปแม่แอมก็จะได้นำข้อมูลดีๆนะคะ มาแชร์ให้กับเพื่อนๆได้รับฟังกันอีกนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ